บุคลิกภาพที่ดีนะครับมีความสำคัญมากกว่าหน้าตาที่ดี การที่เรามีไหล่ห่อคอยื่นบ่งบอกว่ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกของเราเนี่ยมันหดผิดปกติ
อืม
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เห็นความสำคัญคิดว่าโอ้เรายังวัยรุ่นอยู่
อืม
บางครั้งเรามารู้ตัวทีหลังก็สายไปแล้ว เราก็จะต้องสังเกตอาการเบื้องต้น มีอาการปวดบริเวณคอร้าวลงแขนหรือเปล่า
งั้นควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ในผู้สูงอายุ
อาจจะไม่ต้องระวังตอนสูงอายุก็ได้นะครับอาจจะเริ่มตั้งแต่สมัยวัยรุ่นวัยทำงานเลยอย่างการออกกำลังกายแบบ
อ๋อ ตั้งแต่ ต้องเริ่มตั้งแต่ยัง
medical exercise แบ่งออกเป็นประมาณ ห้า อย่าง cardiovascular fitness ก็คือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อืม
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การเสริมสร้างกล้ามเนื้อ การฝึกการสั่งการของสมอง การฝึก balance หรือว่าความสมดุล ผมว่า keyword สำคัญเลยคือความสม่ำเสมอ
อืม
ฝึกเกลานิสัยตัวเองเนี่ยให้เราสามารถมีพฤติกรรมนิสัยการออกกำลังกายที่ หนึ่ง ถูกต้อง สอง ปลอดภัย สาม คือความสม่ำเสมอ
เกลาแก้โรค เกลานิสัย ห่างไกลโรค
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการเกลาแก้โรคค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็อยู่กันกับคุณหมอเคนค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ซึ่งคุณหมอเคนนะคะ ก็เป็นหมอจากเพจหมอชวนฟิต เช่นเดียวกับคุณหมอเฟรมเมื่อ
ใช่ครับ
อี พี ที่แล้วนะคะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการดูแลบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็อิริยาบถในวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นขอถามคุณหมอก่อนเลยว่า นิยามคำว่าบุคลิกภาพที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ ผมขอนิยามเป็น สอง กลุ่มง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าเป็นในนิยามของคนทั่วไปเนาะ
ค่ะ
บุคลิกภาพที่ดีเนี่ยอาจจะ
อืม
refer ได้คล้ายๆกับหน้าตาหรือว่ารูปร่างลักษณะภายนอกนะครับ นิสัยความสะอาดสะอ้าน การพูดการจา แต่ว่าผมจะขอพูดในมุมมองทางการแพทย์ละกันนะครับ ถ้าบุคลิกภาพที่ดีในมุมมองทางการแพทย์อาจจะคล้ายๆกับสรีรวิทยาหรือว่ากายวิภาคเนาะ อย่างเช่นอกผายไหล่ผึ่งไม่ไหล่ห่อ
อืม
ไม่มีพุงยื่น หรือว่าไม่ขาโก่ง อันนี้ก็จะเป็นบุคลิกภาพที่ดีทางการแพทย์นะครับ
แล้วถ้าเรามีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ มันส่งผลให้ชีวิตเราอะดีขึ้นยังไงบ้าง ทั้งในด้านแบบหน้าที่การงาน ด้านสังคม หรือแม้กระทั่งในเรื่องสุขภาพของเราเองอะค่ะ
จริงๆมีงานวิจัยในหลายๆประเทศเนาะ เขาได้ทำการวิจัยแล้ว แล้วก็รองรับไว้เรียบร้อยแล้วว่าบุคลิกภาพที่ดีนะครับ มีความสำคัญมากกว่าหน้าตาที่ดีอีกนะครับผม
อืม
ที่จะส่งผลต่ออาชีพการงานที่ดีตามมาได้เนาะ แต่ว่าถ้าในทางการแพทย์นะครับ ถ้าสมมติเรามีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ ทำให้เราสามารถมีประสิทธิภาพในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นเนาะ หรือว่าในบางคนที่เขามีบุคลิกภาพที่ไม่ดี ก็อาจจะทำให้มีอาการปวดเมื่อยเรื้อรังตามมาได้ ซึ่งจะส่งผลต่อการทำงานอย่างแน่นอน
ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวด้วยอะไร
ใช่ เพราะว่าเราจะต้องเสียเวลาไปรักษาตัว ไปกายภาพไปหาคุณหมอ
อืม
ก็จะเสียเวลาค่อนข้างนานก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ลดลงด้วย
อ๋อ คือเราไม่ต้องกังวลแล้วว่าหน้าตาเราจะดีไม่ดียังไง แต่ให้เราดูแลสุขภาพ แล้วก็บุคลิกภาพของเราเป็นหลัก
ใช่ครับ
ใช่ คนแต่ละช่วงวัยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุเงี้ยค่ะ แต่ละคนมีวิธีการออกกำลังกายหรือว่าดูแลบุคลิกภาพที่แตกต่างกันมากน้อยยังไงคะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าในแต่ละวัยก็มีช่วงอายุที่แตกต่างกันออกไป
อืม ค่ะ
ก็จะสัมพันธ์กับกิจวัตรประจำวันที่เราทำกันตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นวัยทำงานหรือว่าผู้สูงอายุเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นจะทำให้บุคลิกภาพในแต่ละวัยเนี่ยแตกต่างกันอยู่แล้วครับ แล้วก็มีข้อควรระวังที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นวัยเด็กตั้งแต่เริ่มตั้งแต่วัยทารกเลยกันครับ หมอกุมารเวชหลายๆท่านอาจจะไม่แนะนำให้ใช้ ล้อฝึกเดินก่อนวัยอันควร
อา
เพราะเหล่านี้ก็อาจจะทำให้มีอาการขาโก่งก่อนวัยอันควรได้เหมือนกันนะครับ ก็ส่งผลต่อบุคลิกภาพในอนาคต
อา
ส่วนในวัยรุ่นวัยทำงาน ส่วนมากจะเป็นพฤติกรรมอย่างเช่นเรานั่งเรียน
อืม
นั่งอ่านหนังสือ นั่งทำงานออฟฟิศนานๆนะครับ หรือว่าต้องทำงานเป็นประจำอยู่ละ มีอาการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ หรือว่าออฟฟิศซินโดรม จะทำให้บุคลิกภาพเนี่ยไม่ดีตามมาได้ เช่นอาการไหล่ห่อคอยื่น หรือว่าหลังคดหลังงอ อันนี้ก็ส่งผลต่ออาชีพการงาน หรือว่าอาการปวดเมื่อยเรื้อรังได้แน่นอนอยู่ละ วัยเด็กวัยรุ่นมาทำงานเนี่ย อันนี้หลักๆจะเป็นกล้ามเนื้อเป็นหลัก
ใช่กล้ามเนื้อ
นะแต่อาจจะเป็นส่วนน้อยที่มีปัญหาเรื่องกระดูก แต่ว่าในผู้สูงอายุจะมีแถมขึ้นมาก็คือกระดูกครับผม เพราะว่าเราใช้กล้ามเนื้อมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ทำให้กระดูกเหล่านี้มันเสื่อมตามวัย ร่วมกับกล้ามเนื้อเนี่ยที่เป็นมาเดิมอยู่แล้วครับ เหล่านี้ก็จะมีปัญหาทั้งกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อ อ่ะ ก็จะส่งผลให้บุคลิกภาพไม่ดี อย่างเช่น กระดูกสันหลังทรุด กระดูกสันหลังเสื่อม กระดูกสันหลังคดงอ ก็จะส่งผลในการใช้ชีวิตประจำวัน หรือว่าการนั่งการเดินอย่างแน่นอน
แล้วควรจะมีการระมัดระวังยังไงได้บ้างคะ ในผู้สูงอายุที่แบบว่ามีปัญหามากกว่าวัยอื่น ๆ
วิธีการป้องกันระมัดระวังและว่าการตรวจเช็คเนาะก็จะมีมีหลายวิธีนะครับ ถ้าระมัดระวังง่ายๆครับก็อาจจะเช็คก่อนว่าโอเคเราเนี่ยมีอาการเราที่ผมกล่าวก่อนนี้หรือเปล่า เช่น
อืม
ปวดผิดปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีอาการเหล่านั้นหรือว่าสรีระร่างกายที่มันผิดไปจากปกติ ก็อาจจะเช็คแล้วก็ไปตรวจกับผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเฉพาะทาง
อืม
หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสรีรวิทยา ตรวจพบความผิดปกติแล้วนะครับเราก็ควรจะแก้ไขหรือว่ารักษาปัญหาไหนที่สามารถแก้ไขด้วยตัวเองได้ ต้องมีความสม่ำเสมอในการรักษาสิ่งเหล่านั้นเนาะหรือว่าถ้าปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ก็อาจจะให้คุณหมอเขาช่วยวินิจฉัยแล้วก็แก้ไขช่วยๆกันนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมีวิธีการปรับพฤติกรรมหรือนิสัยของเรายังไงได้บ้าง เพื่อให้เรามีสุขภาพแล้วก็บุคลิกภาพที่ดีขึ้นน่ะค่ะ
วิธีการปรับพฤติกรรมอาจจะง่ายๆเลยเนาะสิ่งที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับเช่นการยืนการเดินการนั่งใช่ไหมครับเวลาการเดินการนั่งเนี่ยเราอาจจะเช็คว่าโอเคเราเดินได้อกผายไหล่ผึ่งหรือเปล่าเนาะแล้วก็มีหน้าตรงไหมอ่ะผมขอแบ่งเป็นสองวิธีก่อนเช็คด้วยตัวเองหรือว่าเช็คด้วยผู้เชี่ยวชาญ
อืม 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 ค่ะ อา
ถ้าเช็คด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะมองยืนหน้ากระจก
อืม
แล้วก็เช็คว่าโอเคคอเราตรงหรือเปล่าแล้วก็มีลักษณะไหล่เนี่ยที่มันสูงต่ำไม่เท่ากันหรือเปล่า balance กันหรือเปล่านะครับหรือว่ามีลักษณะพุงยื่นหรือเปล่าหรือว่าความสูงของสะโพกเนี่ยที่มันความสูงไม่เท่ากันนะครับหรือว่าบางคนอาจจะมีเข่าโก่งนะครับอันนี้ก็มีการเช็คบุคลิกภาพทางสรีรวิทยาเบื้องต้นนะครับด้วยตัวเองเมื่อเราพบความผิดปกติเหล่านี้แล้วนะครับ
มันบาลันซ์กันไหม? อืม ค่ะ
เราก็อาจจะต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคุณหมอเฉพาะทางนะครับว่าปัญหาเหล่านี้มันสามารถแก้ได้หรือเปล่านะครับเพราะปัญหาบางอย่างสามารถแก้ได้ปัญหาบางอย่างไม่สามารถแก้ได้
อืม อืม เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องการยืน การเดินไปแล้ว ทีนี้ถ้าการนั่ง การนั่งที่ถูกวิธีเนี่ยควรประมาณไหนยังไง?
ครับก็จริงการนั่งที่ถูกวิธีเนาะเราก็อาจจะคล้ายๆนั่งในท่า neutral position
อา
อ่าสงสัยไหมว่า neutral position คืออะไรก็อาจจะเป็น position หรือว่าท่าทางนั้นๆที่กล้ามเนื้อเหล่านั้นเนี่ยทำงานสมดุลหรือว่า balance กันทำให้เราเนี่ยไม่ส่งผลต่อการปวดเมื่อยตามมาเรื้อรังได้นะครับซึ่งท่า
อืม
neutral position ในท่านั่งนะครับก็จะสังเกตเช่นบริเวณหูหัวไหล่ข้อศอก
อืม
สะโพกตรงเป็นเส้นตรงในแนวเดียวกัน
อา มันควรจะอยู่ในระนาบเป็นเส้นตรง
นะครับ ใช่ครับหรือว่า บริเวณสะโพกหัวเข่าแล้วก็หน้าแข้งเนี่ยมีตั้งฉากกัน
ค่ะ
เก้าสิบ องศา
อืม
นะแต่ในบางท่านที่นั่งทำงานออฟฟิศนานๆอาจจะมีที่พักรองบริเวณเท้าสูงขึ้นมาประมาณ
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ องศา
ก็จะช่วยเรื่องสุขภาพให้ดีขึ้น
ใช่ครับก็จะลดปัญหาพวกอาการเกิดออฟฟิศซินโดรมตามมาได้เนาะแล้วก็ระยะห่างระหว่างหน้าเรากับบริเวณหน้าจอหรือว่าบริเวณหนังสือก็ควรจะห่างประมาณ
อ๋อ อืม
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน
ค่ะ อย่างเมื่อกี้นะคะ เราก็คุยถึงเรื่องการยืน การนั่ง การเดินไปแล้ว ที่อยากรู้ว่าท่านอนอะค่ะ มันมีผลต่อสุขภาพแล้วก็บุคลิกภาพของเราไหม หรือว่านอนยังไงก็นอน ๆ ไปเหอะ หรือว่าควรจะมีท่านอนที่เหมาะสมยังไงบ้างคะ?
จริงๆท่านอนที่เหมาะสมนะครับจริงๆท่านอนมีหลักๆสามท่าเนาะคือนอนหงายนอนตะแคง
อืม อืม นอนหงายนอนตะแคง
แล้วก็นอนคว่ำใช่ไหมครับแต่ว่าท่านอนที่มาตรฐานแล้วก็ที่หมอหลายท่านอาจจะแนะนำอยู่แล้วก็คือท่านอนหงายซึ่งเป็นท่านอนมาตรฐานมันจะช่วยทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยตรงไม่คดแล้วก็ไม่มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามมาทีหลังได้แล้วก็ทำให้ปอดเนี่ยสามารถขยายตัวได้เต็มที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนได้เต็มที่นะครับก็จะทำให้การนอนมีประสิทธิภาพที่มากขึ้นในบางท่านนะครับอาจจะมีโรคนอนกรน
อืม อืม อา อืม
นะครับเขาก็จะแนะนำให้เป็นท่านอนตะแคงขวา
ตะแคงขวา
สงสัยไหมครับว่านอนตะแคงขวา
สงสัยทำไมถึงไม่ซ้าย ทำไมต้องขวา
เพราะว่าถ้านอนตะแคงซ้ายเนี่ยจะทำให้การบีบตัวของหัวใจมาทำงานได้ไม่เต็มที่เพราะว่าหัวใจเราอยู่ทางซ้ายมือนะครับก็จะทำให้สูบฉีดเลือดไปบริเวณส่วนปลายของร่างกายได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็จะแนะนำให้นอนตะแคงขวาแต่ว่าการนอนตะแคงขวาก็จะมีข้อเสียบางอย่างเช่นทำให้บริเวณระดับความสูงของไหล่ที่ไม่เท่ากันเพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะทำงานไม่สมดุลกันแต่ว่าท่านอนที่ควรหลีกเลี่ยงเลยแล้วก็ไม่แนะนำเลยนะครับก็คือท่านอนคว่ำเหตุผลเพราะว่าทำให้กระดูกสันหลังเนี่ยมันคดมันงอได้แล้วก็ทำให้มีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อตามมาได้หรือว่าถ้าเป็นในเชิงของหมอโรคปอดเขาก็จะไม่แนะนำเพราะว่าทำให้การขยายของปอดเนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรทำให้การแลกเปลี่ยนของออกซิเจนเนี่ยไม่ดีนะครับทำให้มีอาการง่วงเหงาหานอนระหว่างวันตามมาได้ก็ไม่ค่อยแนะนำท่านอนคว่ำแต่นอกจากนี้ก็อาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างอย่างเช่น
อา อา อืม นอนคว่ำ อ๋อ อืม อืม
หมอนระดับความสูงของหมอนที่เหมาะสมความนุ่มของเตียงไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นุ่มเกินไปครับ
อา นุ่มเกินไปก็ส่งผลเสียเหรอคะ?
ใช่ครับเพราะว่าถ้านุ่มเกินไปเนี่ยจะทำให้กระดูกสันหลังของเรายวบ
อา
แล้วก็กล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำงานไม่สมดุลกันก็จะปวดหลังตามมาได้เรื้อรังครับ
แล้วงี้จะรู้ได้ไงว่า อันนี้มันนุ่มไปนะ
อ่า
อันนี้มันแข็งไปนะ
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเราจะเช็คได้ไงว่าเตียงของเรามันดีหรือเปล่าใช่ไหมครับผมอยากให้เช็คที่คุณภาพของการนอนครับซึ่งในแต่ละวัยความเหมาะสมหรือว่าความสมดุลของเตียงก็ต่างกันนะครับถ้าเราสังเกตว่าถ้าคุณภาพการนอนของเราดีแล้วนะครับอย่างเช่นไม่ลุกขึ้นมาตื่นตอนกลางคืนหรือว่าสามารถนอนยาวๆได้เลยแล้วก็สามารถนอนแบบตื่นมาเฟรชนะครับแสดงว่าลักษณะความนุ่มของเตียงนั้นๆก็อาจจะเหมาะสมกับเราในช่วงเวลาอายุนั้นๆแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นก็อาจจะต้องคอยสังเกตคุณภาพของการนอนอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม ก็ต่างกัน อา อืม อืม ก็คือให้เราสังเกตที่ตัวเองเป็นหลักว่า สุขภาพเราโอเคไหมหรือว่า
ใช่เพราะว่าแต่ละคนความสมดุลจะไม่เหมือนกันนะครับ
อา อันเนี้ยคิดว่าหลายคนน่าจะเป็น โดยเฉพาะคนที่แบบทำงาน หรือแม้กระทั่งวัยเด็ก ทุกวันเนี้ยก็เริ่มเป็นแล้ว เพราะว่าเล่นแท็บเล็ต เล่น iPad แบบจ้องจอนาน ๆ แบบ
ครับ
นั่งแล้วแบบหลังค่อม ไอ้สาเหตุที่มันทำให้คนแบบมีอาการหลังค่อม เงี้ย มันเกิดได้จากอะไรบ้าง แล้วเราจะปรับพฤติกรรมได้ยังไงบ้างคะ?
ครับปัญหาหลังค่อมนะครับเกิดได้หลักๆสองอย่างคือปัญหาจากกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อถ้าปัญหาจากกระดูกเนี่ย
อืม
ในบางโรคสามารถแก้ได้แต่ว่าในบางโรคไม่สามารถแก้ได้
อืม
อย่างเช่นเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมแล้วทำให้มีอาการคดหรือว่าค่อมตามมาได้เนี่ยบางครั้งสามารถแก้ด้วยการออกกำลังกายหรือว่า
อืม
medical exercise ได้นะครับ แต่ว่าในบางท่านที่กระดูกสันหลังค่อมที่เกิดจากกระดูกสันหลังมันทรุด
ค่ะ
อันนี้อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเนาะ แต่ว่าอันนี้อาจจะยากไปสำหรับคนทั่วไป ปัญหากระดูกสันหลังค่อมที่เกิดจากกล้ามเนื้อ
อืม
ที่หลายๆคนอาจจะเป็นอยู่แล้ว อย่างเช่น upper cross syndrome office syndrome
ค่ะ อืมอืม
อันนี้ครับสามารถแก้ได้ ซึ่งการแก้เบื้องต้นอาจจะเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การทำกายภาพ การเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกหรือว่าสะบักด้านหลังนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะช่วยทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยตรงมากขึ้น แล้วก็มีบุคลิกภาพที่ดีมากขึ้นเหมือนกันครับ
การนั่งก็มีผลถูกไหมคะในการอืมอ๋อโอเค
ใช่ อย่างที่ผมกล่าวไปก่อนอันนี้คือการนั่งที่ถูกต้องใช่ไหมครับ ควรจะนั่งเป็นแนวเส้นตรงเดียวกัน ถ้าสมมุติว่าเราก้มเกินไปหรือว่ายื่นหน้าไปจ้องจอคอมนานๆ ก็จะทำให้สมองเราเนี่ยเรียนรู้ในท่านั้นๆ
อืม
แล้วก็จะเคยชินกับท่านั้นๆ เราก็ต้องมีการกลับมาสอนสมองใหม่ว่าเราควรจะนั่งท่าไหนที่มันถูกต้อง
อาเออ มีการออกกำลังกายเป็นยา medical exercise อยากรู้ว่าเออมันคืออะไรนะ แล้วมันเอ่อเป็นยังไง คุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ต้องบอกก่อนว่าจริง medical exercise นะครับ เป็นศาสตร์ใหม่ที่ได้รับความนิยมทั้งใน
อืม
อเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับผม ซึ่งทางเรานะครับก็ได้นำเข้ามาในไทยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นศาสตร์ที่เป็นประโยชน์มากๆสำหรับผู้ป่วยของเราเนาะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยปัจจุบันเขาถูกบันทึกการรักษา medical exercise เนี่ยเป็นการรักษาปัจจุบันและไม่ใช่แค่การรักษาทางเลือกเท่านั้นเนาะ
อืม ค่ะ
ถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือการใช้การออกกำลังกายนะครับแทนยาที่รักษาโรคนะครับผม
อืม
ซึ่งขึ้นอยู่กับตัวโรคนั้นๆหรือว่าเฉพาะบุคคลนะครับ
แล้วมันป้องกันการเกิดโรคอะไรได้บ้าง ไอ้การ medical exercise หรือว่าทุกโรคเลย
จริงๆเนี่ยถ้าในโรคที่ป้องกันได้อยู่แล้วก็คือโรคกระดูกกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเพราะว่าการออกกำลังกายก็จะทำให้กระดูกกล้ามเนื้อมันดีขึ้น
อืม
อันนี้หลายๆคนอาจจะรู้แล้ว แต่ในบางท่านอาจจะคิดไม่ถึงว่ามันสามารถช่วยอย่างเช่นโรคเส้นเลือดในสมองได้
ค่ะ อ๋อมันช่วยไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับในโรคที่คนที่เป็นเบาหวาน ความดัน
อืม
ไขมันเรื้อรังเนี่ยก็สามารถทำให้ค่าต่างๆ เช่นความดันลดลงได้เนาะ ค่าเบาหวานที่ดีขึ้นได้ น้ำตาลในเลือดดีขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ไขมันในเลือดที่ดีขึ้นได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างการออกกำลังกายแบบ medical exercise ก็จะมีหลาย aspect หรือว่าหลายหลายมุมมองเนาะ จริงๆมันแบ่งออกเป็นประมาณ ห้า อย่าง cardiovascular fitness ก็คือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณหัวใจปอดนะครับ
อืม ค่ะ
ข้อสองคือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ข้อสามก็คือการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
ข้อสี่ก็คือการฝึก coordination หรือว่าการฝึกการสั่งการของสมอง
อืม
ครับ แล้วก็ข้อห้าคือการฝึก balance หรือว่าความสมดุล
อืม
ซึ่งในแต่ละมุมมองของ medical exercise เนี่ยก็จะเหมาะกับแต่ละโรค
อ๋อ คือก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย medical exercise สามารถรักษาได้เกือบทุกโรคครับ
เมื่อกี้เราเกริ่นไปแล้วว่าเออเราจะดูเรื่องบุคลิกภาพแล้วก็สุขภาพในวัยรุ่นแล้วก็ผู้สูงอายุทีนี้อยากมารู้ในเรื่องของผู้สูงอายุบ้าง คนที่เขาแบบว่าอายุเยอะแล้วไม่สามารถไปออกกำลังกายหนักๆอะไรได้แล้วค่ะ จะมีวิธีการดูแลบุคลิกภาพแล้วก็สุขภาพตัวเองได้ยังไงบ้างคะ
จริงๆในผู้สูงอายุเนาะก็จะมีหลายๆปัญหาผู้สูงอายุที่สามารถดูแลตัวเองได้หรือว่าผู้สูงอายุที่ติดเตียงเนาะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าทางเราเนี่ยมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ยกคุณยายท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่เขามีเส้นเลือดในสมองแตกเนาะแล้วก็ทำให้เขาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงประมาณ สิบ เดือนนะครับแต่เขามาเข้ารับการรักษาด้วย
อืม
medical exercise กับทางเราเนี่ยที่ฟิตเนสกายภาพที่เชียงใหม่เนาะเพียงแค่ประมาณ สอง สัปดาห์เนี่ยเขาสามารถขึ้นมาลุกยืนแล้วก็ฝึกเดินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพียงแค่ สอง สัปดาห์
สองถึงสามสัปดาห์ครับแต่ว่าผมต้องบอกก่อนว่าอย่างไรก็ตามมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของตัวโรคของแต่ละคนนะครับอันนี้คือการรักษาด้วย
โอ้
medical exercise เบื้องต้นนะครับแต่ละคนเนี่ยจะมีความรุนแรงของโรคที่แตกต่างกันออกไปทำให้การรักษาเนี่ยระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากัน ส่วนคำแนะนำเบื้องต้นละกันครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุที่ติดเตียงนะครับส่วนมากเนี่ยก็จะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากข้อติดนะครับผมก็จะแนะนำให้ฝึกการยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณข้อต่อเนี่ยจะเป็นส่วนหลักเลยที่ป้องกันอาการปวดนะครับหรือว่ารวมถึงการพลิกตัวนะครับเพราะว่าผู้ป่วยเหล่านี้มักจะมีอาการแผลกดทับก็จะมีการปวดบริเวณหลังส่วนล่างเหมือนกันนะครับส่วนผู้สูงอายุที่สามารถดูแลตัวเองได้นะครับก็อาจจะแนะนำเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้ออันนี้คือ
อืม อืม
keyword เลยนะครับ
เสริมสร้างกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุใช่ไหมคะ?
ใช่ครับคือเสริมสร้างกล้ามเนื้อทั้งร่างกายไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยครับข้อบริเวณหลังบริเวณเข่าครับเพราะว่าถ้าเราเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสมและก็ดีแล้วนะครับจะป้องกันอาการเสื่อมก่อนวัยที่จะเป็นตามวัยได้นะครับผมอาจจะทำให้เรามีอาการเข่าเสื่อมช้าลงกว่าคนทั่วไป
อืม อืม แล้วเราจะมีวิธีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อยังไงได้บ้างคะ เชื่อว่าผู้สูงอายุหรือใครหลาย ๆ คนที่ฟังอยู่ก็สงสัยว่า เอ๊ะ แล้วฉันจะเพิ่มกล้ามเนื้อได้ยังไงบ้างนะ
ครับจริงๆการเสริมสร้างกล้ามเนื้อมันค่อนข้างหลากหลายเนาะครับมันมันมีอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนนี้ได้ทำได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยเนาะแต่ว่าหลักการในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยก็คร่าวๆแล้วกันครับบริเวณกล้ามเนื้อไหนที่มันหดมันเกร็งเราอาจจะต้องฝึกยืดกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนาะหรือกล้ามเนื้อไหนที่มันหย่อนเราอาจจะต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณนั้นอันนี้คือหลักการแต่ว่ารายละเอียดของท่าออกกำลังกายในแต่ละคลิปเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ตามนั้นนะคะ ในผู้สูงอายุเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กหรือวัยรุ่น การเสริมสร้างกล้ามเนื้อคือทำเหมือนกันหมดถูกไหมคะ
จริงๆอาจจะไม่คล้ายกันซะทีเดียวแต่ว่าหลักการคล้ายกันนะครับและก็ในผู้สูงอายุที่อายุเท่ากันการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแต่ละส่วน
หรือว่าต่างกัน ก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันมันเลยเป็นที่มาของคำว่า medical exercise เหมือนอย่างเช่นเราไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยยาแต่ละคนยังไม่เหมือนกันเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่อายุเท่ากันเพราะฉะนั้น
อืม
medical exercise ก็คล้ายกันครับถ้าออกกำลังกายหรือว่าการออกกำลังกายในแต่ละคนแต่ละโรคไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนครับ
แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะว่า เออ เนี่ยฉันเหมาะกับวิธีออกกำลังกายแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็สำหรับคนที่ดูแลตัวเองเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็ไม่มีอาการผิดปกตินะครับผมก็คิดว่าอาจจะแนะนำเป็นออกกำลังกายทั่วไปห้าด้านอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่าสำหรับคนที่มีอาการหรือว่าเป็นโรคอย่างเช่นข้อเสื่อมหลังเสื่อมเข่าเสื่อมเนี่ยครับอาจจะแนะนำให้ไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างเช่นคุณหมอกระดูกและข้อเขาก็จะแนะนำท่าออกกำลังกายที่เหมาะกับตัวเรา
อืม อืม
ครับเพราะว่าในในบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมกระดูกเข่าเสื่อมร่วมกับโรคหัวใจไปฝึกเดินเราไปฝึกวิ่งก็อาจจะมีความอันตรายด้านหัวใจได้เหมือนกันใช่ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการออกกำลังกายที่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจบวกกับเข่าเสื่อมหลังเสื่อมเหมือนกัน
อา
ก็จะไม่เหมือนกับคนที่เป็นเข่าเสื่อมหลังเสื่อมแต่ไม่เป็นโรคหัวใจ
อ๋อ มันก็มีความเฉพาะของแต่ละคน
ใช่ครับใช่
ฉะนั้นเราจะพูดได้ไหมว่า เออ ไอ้ medical exercise ที่คุณหมอทำเนี่ย มันก็คือการเหมือนกับว่าเป็น การหาวิธีการออกกำลังกายหรือว่าการรักษาเฉพาะของแต่ละคนไปเลย
ใช่ครับ เหมือน individualize ครับ
อืม อืม แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เอาที่เห็นได้ง่ายๆชัดๆ สมมติคนผอมกับคนอ้วน วิธีการออกกำลังกาย หรือความหนักในการออกกำลังกายก็ต้องต่างกันถูกไหมคะ คุณหมอช่วยยกตัวอย่าง
ใช่ครับ
ให้นิดนึง
ก็คืออย่างเช่นออกกำลังกายห้าด้านอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะ
ค่ะ
เราอาจจะเน้นคนละอย่าง คนที่อ้วนเราอาจจะเน้นการ
อา
burn หรือว่าเพิ่ม metabolism ของเรานะครับ ก็คืออาจจะเน้น
ค่ะ
cardiovascular fitness
อืม
หรือว่าเน้น cardio บ่อยๆนะครับเพื่อเพิ่มการเผาผลาญของทั้งไขมันนะครับ
อืม
หรือว่าคาร์โบไฮเดรตในร่างกายของเราที่มันเป็นส่วนเกิน แต่ว่าในคนที่ผอมเกินไปนะครับ อาจจะต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ก็คือข้อสามใช่ไหมครับ
อืม
ให้มันสมดุลมากขึ้นนะครับ มีมวลกล้ามเนื้อที่มันเพิ่มมากขึ้น ยิ่งโดยเฉพาะผู้สูงอายุมีความผอมผิดปกติเนี่ย
อืม
บางครั้งอาจจะมีความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน แล้วก็มักจะมีกล้ามเนื้อที่ลีบ หรือว่าภาวะ sarcopenia เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้ออย่างหนักเลยครับ
มันจะเสริมสร้างได้ยังไงบ้างคะ นอกจากยืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้ว อยากรู้ อะ สมมุติเรื่องอาหารในผู้สูงอายุ เราจะกินอะไรดีเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้มันมากขึ้น
ครับ สิ่งที่สำคัญเลยเนาะในภาวะที่กล้ามเนื้อมันลีบนะครับ หรือว่า
ค่ะ
sarcopenia เนี่ยควรจะเสริมโปรตีนนะครับผม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยโปรตีนควรจะเสริมตั้งแต่ทุกวัยเลย ตั้งแต่วัยเด็ก
อาทุกวัยเลย
วัยรุ่น วัยทำงาน รวมถึงวัยผู้สูงอายุ โปรตีนต่อน้ำหนักตัวในแต่ละวัยก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะอย่างเช่นวัยคนทั่วไปอาจจะแนะนำหนึ่งกรัมต่อกิโลนะครับ
อืม
บางคนที่เป็นโรคไตอาจจะต้องลดปริมาณโปรตีนลง หรือว่าในบางคนเนี่ยที่มีอาการป่วยหนักก็อาจจะต้องเพิ่มโปรตีนที่มากกว่าคนทั่วไป
อืม
อาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนาะว่าเราควรจะกินโปรตีนเสริมหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน
ค่ะ อันนี้คืออยากรู้อยู่พอดีเลยว่า เฮ้ย อย่างโปรตีนจากธรรมชาติกับโปรตีนที่แบบว่าบางคนเขาบอกเขาไม่มีเวลาไปเลือกซื้ออาหารแบบในแต่ละมื้อกินให้มันเพียงพอต่อความต้องการ เขาก็เลยเลือกใช้แบบผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ ถามว่ามันช่วยมากน้อยขนาดไหน หรือว่ามันเสียเงินไปฟรีๆ โดยไม่ช่วยอะไรเลย
ถ้าพูดในเฉพาะโปรตีนนะครับ
อืม
ผมแนะนำว่าในผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
การที่ทานโปรตีนเพียงพอต่อวันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยกล้ามเนื้อมวลกล้ามเนื้อมันมักจะค่อยๆสลายไปเรื่อยๆอยู่ละ
อืม มันค่อยๆเสื่อม
ใช่ เสื่อมตามวัยเพราะฉะนั้นการที่เราจะทานอาหารทั่วไปให้โปรตีนที่เพียงพอต่อวันเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม อา
ผมก็จะแนะนำว่าทานโปรตีนเสริมก็จะค่อนข้างดีครับผม แต่ว่ารูปแบบโปรตีนแบบไหนที่เหมาะสมเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเนาะ หรือว่าการอ่านฉลากของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับก็อาจจะเอาผลิตภัณฑ์นั้นไปให้คุณหมอดูด้วย
อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโปรตีนในบางยี่ห้อก็อาจจะมีน้ำตาลที่สูงเกินไปใช่ไหมครับ
อา มันก็จะแฝงมาด้วยอย่างอื่น
ก็อาจจะเสี่ยงต่อโรคเบาหวานหรือว่าไขมันอะไรเงี้ยครับแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อือฮึ
ผมคิดว่าไม่มีอันไหนที่สามารถใช้ได้กับทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าร่างกายเราก็จะไม่เหมือนกับเพื่อน
แล้วก็อันนี้ก็อยากรู้ว่า เออ อันนี้คือในผู้สูงอายุนะคะ ที่คุณหมอพูดว่า
ครับ
เออ ต้องมีการเสริม แล้วอย่างเงี้ยนอกจากผู้สูงอายุแล้ว แล้วคนในวัยอื่นแบบวัยทำงานหรือวัยเด็กเงี้ยก็ไม่ควรเสริมใช่ไหมคะ หรือว่าก็เสริมได้ถ้าเราอยากให้เพิ่มมวลกล้ามเนื้อให้มันมากขึ้น
จริงๆผมว่าถ้าเรามีภาวะโภชนาการที่ถูกต้องตามโภชนาการปกติอยู่แล้ว
อืม
ทานอาหารครบห้าหมู่กินข้าวปกตินะครับ
ก็ อา
ในวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องเสริมเยอะ อย่างเช่นทานเวย์โปรตีนใช่ไหมครับ แต่ว่าในบางคน
อาใช่
เช่นเขาต้องการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ เช่น
อืม
ทำให้หุ่นดีขึ้น หรือว่า firm มากขึ้น เพิ่มกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้น การทานเสริมก็อาจจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหรือว่าเราไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้น
ก็คือเป็นเหมือนอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกัน ถ้าใคร
ใช่
ที่ต้องการก็สามารถ
ทานเสริมได้นะครับหรือว่าเราอาจจะทานเพื่อทดแทนเช่นการลดคาร์โบไฮเดรตที่ลดน้ำหนัก
ทานเสริมได้ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการออกกำลังกายแล้วระหว่างคนอ้วนกับคนผอมก็คือมันก็ต่างกันที่อยากอยากให้คุณหมอเอ่อลองสาธิตสักนิดหนึ่งแบบวิธีการออกกำลังกายแบบว่าเพื่อปรับบุคลิกภาพของเราให้มันแบบว่าดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับ โอเคได้ครับก็
สักสามสี่ห้าท่า <chuckles>
ได้ได้ได้ครับถ้าเบื้องต้นละกันครับอย่างเช่น upper cross syndrome เนาะก็คือเป็นการที่เรามีไหล่หอคอยื่นขึ้นมาอาจจะเกิดจากลักษณะการทำงานที่ผิดปกติในท่านั้นนานๆถ้าเบื้องต้นแบบประมาณนี้เนาะมันบ่งบอกว่ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกของเราเนี่ยมันหดผิดปกติ
อืมอ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็กล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ยมันหย่อนผิดปกติ
อืม
อย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้อันไหนที่มันหดหรือว่าเกร็งเนี่ยเราก็ต้องยืดเหยียดมันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นท่าที่แนะนำเบื้องต้นอาจจะเป็นประสานมือขึ้นมาแล้วก็ไว้บริเวณท้ายทอย
โอเค
แล้วก็ฝึกยืดบริเวณนี้เราจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อบริเวณหน้าอกเนี่ยได้ยืดเบื้องต้นละอ่าแล้วก็ท่าต่อไปก็คือเราต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณสะบักใช่ไหมครับเพราะว่า
อันนี้ท่าที่หนึ่ง อันนี้สักสักกี่นาทีดีคะแบบกี่
จริงๆผมคิดว่าสามารถทำได้ประมาณสักเริ่มต้นที่ สิบถึงสิบห้า วินาทีแต่ว่าอันเน้นที่ความสม่ำเสมอบ่อยๆ
อ๋อ อืมค่ะ
นะครับอย่างในบางท่านทำงานในออฟฟิศเป็นระยะเวลานานชั่วโมงนึงสองชั่วโมงเนี่ยครับก็ควรจะมีพักเบรกระหว่างทางแล้วก็มายืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยท่าที่สองอาจจะเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณสะบักอย่างเช่นทำเป็นตัว
อืม
V นะครับแล้วเราก็บีบสะบักไปข้างหลัง
ฮะฮะ
บีบสะบักไปข้างหลังเราจะสังเกตว่าเราเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณหลังหรือว่าจะเป็น
<chuckles> อ๋อค่ะ
W
อา
แล้วก็บีบไหล่ไปข้างหลังนะครับเรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อข้างหลังเนี่ยมันจะเริ่มตึงใช่ครับแล้วก็ได้ทั้งยืดกล้ามเนื้อด้านหน้าแล้วก็
อ๋อโอเค มันจะตึงๆอืม
เสริมความแข็งแรงกล้ามเนื้อบริเวณหลังด้วยอันนี้ก็จะเป็นท่าเบื้องต้นแต่ว่าจริงๆมันก็จะมีหลายท่าที่เราสามารถใช้อุปกรณ์หลายๆอันเสริมได้อย่างเช่น
อืม
elastic band เป็นสายยางยืดใช่ครับซึ่งจะมีน้ำหนักที่แตกต่างกันออกไป
สายยืด ออกกำลังกาย อ๋อมันก็จะแตกต่างกันแล้วแต่คน
ใช่ครับเราสามารถเลือกน้ำหนักได้นะครับ elastic band สามารถช่วยได้เกือบทุกโรคเลยครับยิ่งปลอดภัยในผู้สูงอายุด้วยเพราะว่าน้ำหนักไม่มากจนเกินไปเนาะแล้วก็เหมาะสำหรับ
อืม
beginner
สำหรับคนเริ่มต้นที่แบบอยากออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ในคนที่เป็นอย่างเช่นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาดนะครับหรือว่าเอ็นหัวไหล่เนี่ยไม่แข็งแรงนะครับก็สามารถใช้ elastic band ในการออกกำลังกายเช่นเสาในบ้านหรือว่าประตูในบ้านก็ไปเกี่ยวไว้แล้วอาจจะแบบออกกำลังกายตามท่าที่คุณหมอแนะนำเนาะเช่นกางหุบเข้ากางออกตามมัดกล้ามเนื้อนั้นที่เราเป็น
อ๋อ มันก็จะช่วยให้เราสะดวกมากขึ้น
แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อ๋อค่ะๆอันนี้อยากรู้ค่ะว่าสูงอายุเนี่ยคือส่วนใหญ่ที่คุณหมอเจอมาค่ะจากประสบการณ์ว่าเออส่วนใหญ่อะไรที่คนจะเสื่อมเร็วสุดแล้วก็จะเริ่มไปก่อน
กระดูกที่เสื่อมได้บ่อยมากที่สุดก็คือกระดูกสันหลังเนาะ
กระดูกสันหลัง
ใช่ซึ่งกระดูกสันหลังก็จะแบ่งออกเป็นทั้งคออกเอวส่วนล่างซึ่งที่พบได้บ่อยก็จะเป็นกระดูกคอเสื่อมนะครับหลายๆคนจะสงสัยว่าเราเป็นหรือยังเราก็จะต้องสังเกตอาการเบื้องต้นเนาะบางครั้งมีอาการปวดบริเวณคอร้าวลงแขนหรือเปล่า
อืม
มีอาการชาปลายนิ้วหรือเปล่าหลายๆคนอาจจะมีอาการชาปลายนิ้วก็เฮ้ยมันอาจจะเป็นแค่ปัญหาแค่นิ้วใช่ไหมครับแต่ว่าปัญหาส่วนมากก็เกิดจากกระดูกคอเสื่อมกดทับเส้นประสาทที่คอแล้วก็ร้าวลงมาที่แขนไม่ว่าจะเป็นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วก้อยอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยครับหรือว่าอ่อนแรงบริเวณมือ
ค่ะ
อันนี้ก็เกิดจากกระดูกคอเสื่อมได้เหมือนกันนะครับ
ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มันมาจากอะไรคะการที่คนแบบกระดูกคอเสื่อมได้ไว
ที่มันเสื่อมได้ไวในผิดกว่าปกติเนี่ยเพราะว่ากระดูกคอเป็นบริเวณที่เรามีการเคลื่อนไหวค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นกระดูกคอกระดูกทรวงอกเนี่ยครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นก้มเงยหันบิดเอี้ยวตัวก็คือเกิดจากการใช้งานมามานานๆตั้งแต่สมัยวัยรุ่นวัยเด็กวัยทำงานปัญหาเหล่านี้มันสะสมมานานมากแล้วครับจนวันนึงเนี่ยมันแสดงอาการเพราะว่ามันมีอาการข้อเสื่อมแล้วก็มีการสร้างกระดูกที่มากกว่าปกติไอ้กระดูกงอกปกติเหล่านี้ไปกดเส้นประสาทก็เลยทำให้มีอาการปวดบริเวณร้าวลงแขนหรือว่าชาอ่อนแรงตามมาได้
อืม ค่ะ อา ก็เลยเป็น ค่ะ ก็ควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ในผู้สูงอายุถูกไหมคะ?
ใช่ครับอาจจะไม่ไม่ต้องระวังตอนสูงอายุก็ได้นะครับอาจจะเริ่มตั้งแต่สมัยวัยรุ่นวัยทำงานเลยครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฝึกนิสัยนะครับว่าถ้าเราออกกำลังกายการดูแลตัวเองหรือว่าสังเกตอาการเหล่านี้ตั้งแต่วัยรุ่นวัยทำงานเนี่ยก็จะทำให้อาการเหล่านี้ไม่เป็นในวัยสูงอายุมากขึ้นเร็วกว่าคนทั่วไปหรือว่าที่เขาเรียกว่าเสื่อมก่อนวัยนั่นเอง
อ๋อตั้งแต่ ต้องเริ่มตั้งแต่ยัง อืม นอกจากเรื่องกระดูกสันหลัง กระดูกคอแล้วมีอะไรที่มันเสื่อมไวอีกบ้างในผู้สูงอายุอะค่ะ
พบได้บ่อยเลยครับเข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมข้อเข่าเสื่อม
ใช่ครับ ข้อเข่าเสื่อมเพราะว่าเราต้องใช้การลุกนั่งการเดินนั่งยองๆขึ้นบันไดเหล่านี้แหละครับจะทำให้กระดูกบริเวณผิวข้อของเราเนี่ยมันมีการเสียดสีกันแล้วก็มีการสึกหรอนะครับแล้วพอบริเวณผิวข้อของเราเนี่ยมันสึกหรอแล้วกระดูกมันมาชนกันแล้วเนี่ยมันเสียดสีกันบ่อยๆจะทำให้มีการสร้างกระดูกงอกเหมือนกัน
อืม อา
แล้วก็การสร้างกระดูกงอกเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้มีเข่าโก่งตามมาได้ก็อาจจะสังเกตเบื้องต้นเช่นเราเริ่มปวดเข่าหรือเปล่าเรามีอาการเข่าโก่งหรือเปล่าเดินขึ้นบันไดลำบากหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นทั้งเข่าเสื่อมกล้ามเนื้อต้นขาก็ลีบเพราะฉะนั้นเราต้องรีบ identify ปัญหาเหล่านั้นก่อนแล้วก็รีบแก้ที่ตรงจุดถ้าเราสามารถแก้ในระยะแรกนะครับสมมุติว่าเข่าเสื่อมมีสี่ระยะเนาะ
ค่ะ
เราพบเจอในระยะหนึ่งระยะสองเราอาจจะใช้การ medical exercise นะครับ
สี่ ระยะมีอะไรบ้างคะ?
จริงๆมันอาจจะขึ้นอยู่กับว่าการดูเอ็กซเรย์แล้วกันครับอาจจะค่อนข้างลึกไปหน่อยแต่ว่าถ้าระยะที่สามระยะที่สี่แล้วเขาก็จะแนะนำว่ามันเริ่มมีกระดูกผิวข้อเนี่ยมันตีบแคบแล้วหรือว่ากระดูกมันมาชนกันละเหล่านี้การผ่าตัดก็จะมีประโยชน์แต่ว่าถ้าในระยะที่หนึ่งระยะที่สองก็อาจจะเป็นแค่มีอาการเสื่อมเบื้องต้นก็คือเริ่มมีกระดูกงอกนิดหน่อยนะครับ
อา อ๋อ อา
อันนี้ครับก็สามารถใช้การออกกำลังกายการกายภาพเนี่ยรักษาแล้วก็สามารถหายได้ไม่ต้องผ่าตัดถ้าเรารู้ตั้งแต่ใช่ครับ
อา เนิ่นๆแบบว่าควรจะระวังตั้งแต่ตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเลย เพื่อที่ให้ชะลอความเสื่อมตอนเราอายุมากขึ้นใช่ไหมคะ?
ใช่ครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เห็นความสำคัญ
อืม
อ่าเราคิดว่าโอ้ยเรายังวัยรุ่นอยู่เลย
ใช่ ใช้ชีวิตเต็มที่ <chuckles>
คิด ใช่แต่บางครั้งเรามารู้ตัวทีหลังก็สายไปแล้ว
คนที่อายุเยอะที่แบบอ้วนหรือน้ำหนักเยอะ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ข้อเข่าเสื่อมได้เร็วกว่าคนที่น้ำหนักปกติถูกไหมคะ?
ใช่มีความเสี่ยงแน่นอนครับถ้าคิดภาพตามง่ายๆนะครับร่างกายเราเหมือนบ้าน
อา อืม
อ่าขาเราเหมือนเสาเข็มเนาะถ้าน้ำหนักของบ้านมันเยอะเกินไปเนี่ยทำให้เสาเข็มมันรองรับน้ำหนักที่เยอะ
ค่ะ อืม
มันทำให้มันกระดูกบริเวณเข่าเนี่ยมันชนกัน
อ๋อ มันก็เสื่อม
ง่ายกว่าคนปกตินะครับก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยมันลงที่เข่ามากขึ้นนะครับก็เสื่อมเร็วกว่าคนปกติ
อืม วิธีแก้คือลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักเป็นการแก้ที่ดีเหมือนกันครับก็คือลดน้ำหนักลดบริเวณโหลดบริเวณเข่าเรานะครับแต่ข้อสองเนี่ยก็ต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อเหมือนกัน
หรือยังไงคะ? ค่ะ อืม อืม อ๋อคือต้องลดน้ำหนักด้วย
นะครับ
แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วย
ใช่ครับเพราะว่ากระดูกกับกล้ามเนื้อจริงเป็นเพื่อนกันนะครับถ้ากระดูกทำงานหนักกล้ามเนื้อก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ทั้งสองอย่างเนี่ยมาช่วยกันเนาะอย่างเช่นถ้ากระดูกเราไม่แข็งแรงและเราต้องทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรง
อา อืม
เพื่อมาช่วยพยุงร่างกายเราเนี่ยให้มันสามารถไปต่อได้แล้วก็ลดไม่มีอาการปวด
อ่า อยากทราบว่าแล้วเงี้ยค่ะ พฤติกรรมหรือว่านิสัยอะไรที่ทำให้คนเราเนี่ยมีกระดูกสันหลังหรือคอหรือข้อต่อที่มันเสื่อมได้เร็วกว่าคนปกติ
พฤติกรรมที่ทำให้มันเสื่อมก่อนวัยได้อาจจะเป็นเรื่องความเคยชินละกันครับ
ความเคยชิน
ความเคยชินกับพฤติกรรมหรือว่าท่านั้นนานๆบ่อยๆเนาะหรือว่าการทำซ้ำๆเพราะว่าความเสื่อมเนี่ยเกิดจากการที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆเป็นระยะเวลานานๆก็อย่างเช่นผมกล่าวไปก่อนหน้านี้คือการที่มีกระดูกผิวข้อมันมาเสียดสีกันบ่อยๆอันนี้คือทำท่านั้นซ้ำๆนานๆเป็นแบบระยะเวลานานๆเนาะอย่างเช่นการก้มเงยใช่ไหมครับหรือว่านั่งผิดท่าอันนี้ก็จะทำให้กระดูกคอเนี่ยมันรับน้ำหนักที่ไม่
อืม อืม ไม่บาลันซ์
เหมาะสมใช่ไม่ balance ใช่ครับหรือว่ารวมถึงหลังหรือว่าเข่าใช่ไหมครับถ้าเราต้องงอเข่าบ่อยๆเดินขึ้นลงบันไดบ่อยๆอะไรเงี้ยครับบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้ผิวข้อที่เข่าเนี่ยเสื่อมก่อนวัยได้เหมือนกันการลุกนั่งที่ถูกวิธีสำหรับคนที่เป็นเข่าเสื่อมในช่องผมก็มีแนะนำอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเบื้องต้นหลักการนะครับก็คือการที่เราลุกนั่งหรือว่ายืนเดินเนี่ยน้ำหนักจะลงที่เข่าอย่างที่ผมกล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะเพราะฉะนั้นการออกกำลังกายก็จะตรงข้ามกันนะครับเราจะไม่โหลดน้ำหนักที่เข่าเราจะใช้การนั่งแล้วก็เหยียดเข่าเอาสลับกันทีละข้างแต่ว่า
ไม่เหมาะสม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อา
keyword คือยิ่งทำช้ายิ่งได้ประสิทธิภาพนะครับ
อ้าว ยิ่งทำช้ายิ่งได้ประสิทธิภาพ
บางคนเนี่ยอาจจะโฟกัสที่จำนวนครั้ง
ใช่
อ่าแต่ว่าจริงๆแล้วต้องเราลองทำอยู่ที่บ้านก็ได้ครับว่าการที่เรายกช้าๆแล้วก็นับไปช้าๆเนี่ยมันจะยิ่งปวดหรือว่าตึงกล้ามเนื้อบริเวณต้นขามากกว่า
เพราะ เพราะอะไรคะ เพราะมันทำให้เราเกร็งกล้ามเนื้อเหรอคะ?
ใช่เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมีการค่อยๆหดแล้วก็เกร็งนะครับ
อา
แต่ว่ายิ่งทำเร็วเนี่ยบางครั้งมันเลยจุดที่กล้ามเนื้อมันเกร็งไปละ
อ๋อ มันก็จะ
ไม่ได้บริหาร
ไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ครับ
อย่างงี้การออกกำลังกายวิธีไหนบ้างที่จะช่วยเรื่อง เรื่องพวกนี้ได้อะค่ะ เช่นแบบ เอ่อ cardio ไหม หรือว่าโยคะ หรือว่าอะไร
ย้อนกลับไปเข้าสู่ medical exercise ก็คือมี
อืม
ห้า อย่าง จริงๆ อย่างที่ผมกล่าวไปก่อนนี้ อาจจะไม่ได้บอกว่าวิธีไหนสามารถแก้ได้ทุกโรคในคนที่โอเคร่างกายยังปกติแข็งแรงอยู่นะครับ ก็ควรจะแบ่งสม่ำเสมอทำครบ ห้า อย่างอย่างเช่นวันนี้ช่วงแรกทำ
อ๋อ
cardio
อืม
แล้วก็ไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อต่อ เสริมสร้างกล้ามเนื้อ ฝึกการบริหารสมอง
อืม
แล้วก็ฝึก balance อาจจะทำวันหนึ่งให้ครบเลยก็ได้ หรือว่าจะแบ่งจันทร์พุธศุกร์เนี่ยครับให้มันมีความสม่ำเสมอ ให้ร่างกายเราได้เรียนรู้ แต่ว่าก็ต้องทำให้ครบอยู่ดีครับ
คือหลัก ๆ ก็คือเราต้องทำให้มันครบองค์ ให้มันครบ ห้า อย่างนี้ มันถึงจะดีที่สุดถูกไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจริงเวลาผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยมีผู้ป่วยหลายๆท่านอาจจะเข้าใจผิด เช่นคุณหมอป้าเดินประจำทุกวันอยู่ละ แต่ว่าการเดินเป็นประจำทุกวันเนี่ยบางครั้งก็จะได้แค่ cardio เนาะ vascular fitness หรือว่าได้กล้ามเนื้อแค่บริเวณหน้าแข้งหรือว่าเข่า
อืม ใช่
น่อง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเขาเป็นอาการปวดหลัง เพราะฉะนั้นการเดินก็จะไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหลังเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
อืม อ๋อ มันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องที่ปวด
ใช่ครับแต่เพราะฉะนั้นผมบอกว่าจริงความหมายของการออกกำลังกายเนี่ยค่อนข้างลึกซึ้งมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมันอาจจะไม่ใช่แบบแค่เราเดินไปว่ายน้ำถือว่าเราออกกำลังกายแล้วก็รักษาโรคนั่นแหละ
หลัก ๆ คือเราต้องทำให้มันครบ ห้า อย่าง แล้วก็เลือกวิธีที่มันเหมาะสมกับเรา
ใช่ครับในบางคนที่เป็นแต่ละโรคเนี่ยอาจจะเน้นบางอย่างที่มันมากกว่าคนทั่วไป
อืม
อย่างเช่นกล้ามเนื้อลีบหลังเสื่อมเข่าเสื่อมก็อาจจะต้องเสริมสร้างกล้ามเนื้อยืดเหยียดกล้ามเนื้อหรือว่าบางคนที่เส้นเลือดในสมองที่มันตีบหรือว่าแตกหรือว่าการมีการทรงตัวที่ผิดปกติก็ต้องฝึกการทรงตัวฝึกสมองมากกว่าคนทั่วไป
ใช่ อืม อา ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เลยอยากรู้นิดหนึ่ง ย้อนกลับมาที่ เอ่อ ช่วงแรกเกี่ยวกับหัวข้อของเรา ถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายครบ ห้า อย่างตามที่คุณหมอแนะนำแล้ว เราสร้างกล้ามเนื้อ ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อได้ดีแล้ว พฤติกรรมเหล่าเนี้ย การออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยส่งเสริมให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นถูกไหมคะ?
อย่างแน่นอนครับผมผมว่า keyword สำคัญเลยคือความสม่ำเสมอไม่ใช่ตั้งแต่วัยที่เรามีอาการนะครับจริงต้องฝึกตั้งแต่เรายังไม่มีอาการเลยนะครับเราต้องฝึกเกลานิสัยตัวเองเนี่ยให้เราสามารถมีพฤติกรรมนิสัยการออกกำลังกายที่หนึ่งถูกต้องสองปลอดภัยสามคือความสม่ำเสมอ
อืม อืม ต้องเป็นประจำต่อเนื่อง ต้องมีวินัย
ใช่ครับ
อา ทีนี้ก็เลยอยากทราบค่ะว่า สมมุติว่า อ่า คนที่มีแบบผู้สูงอายุที่บ้าน มีคุณพ่อคุณแม่ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอยากให้ท่านออกกำลังกายมากขึ้น เราจะมีวิธีการพูดยังไงดี เพื่อแบบสร้างแรงจูงใจให้พวกเขาอะค่ะ หรือว่าเราควรจะไปออกกำลังกายกับเขาด้วยเลย แต่ว่ามันก็ออกกำลังกายคนละแบบอยู่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับจริงๆผมคิดว่าไอเดียการออกกำลังกายกับเขาก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับเพราะว่าหนึ่งได้ใช้เวลาอยู่กับเราเนาะ
อา อืม
ผมคิดว่าผู้สูงอายุทุกท่านอาจจะมีความสุขอยู่แล้วเวลาได้อยู่กับลูกกับหลานนะครับแต่ว่าผมอาจจะเสนอไอเดียอื่นๆที่เราเจอที่ผู้ป่วยจริงที่โรงพยาบาลละกันอย่างเช่นผู้สูงอายุหลายๆท่านอาจจะเชื่อคนข้างบ้านเชื่อเพื่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ อาใช่
อ่าถ้าสมมุติเราเห็นว่าผลลัพธ์ของคนที่ผู้สูงอายุคนอื่นเนี่ยครับที่เขาทำการออกกำลังกายแล้วมีมีผลลัพธ์ที่ดีแล้วเนี่ยครับ
อืม อืม
ผมคิดว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเออถ้าทำกับตัวเราเนี่ยก็จะน่าจะดีเหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตามของการเชื่อคนข้างบ้านหรือว่าเพื่อนนะครับอาจจะต้อง based on evidence ของความน่าเชื่อถือทางการแพทย์ด้วยเนาะแล้วก็การที่ใช้เวลากับเขานานๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกัน
ก็นะคะ ไปชวนคุณพ่อคุณแม่มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะทุกคน ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้รับความรู้จากคุณหมอเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งในเรื่องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อต่างๆ แล้วก็การปรับภาพนะคะ เชื่อว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อคนดูทุกคนอย่างมากแน่นอนค่ะ ซึ่งถ้าใครสนใจนะคะ แล้วก็อยากหาท่าออกกำลังกายดีๆ แต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยฉันจะเริ่มยังไงนะ ฉันเริ่มไม่ถูก ฉันเริ่มไม่เป็นเลย ไปติดตามได้ที่ช่อง
หมอชวนฟิตครับ
หมอชวนฟิตเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ทางเกลามีของมามอบให้คุณหมอด้วยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ เป็นกระเป๋าผ้านะคะ ใครที่มีคำถามอะไรนะคะ อยากจะถามหรือว่าสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ